สวัสดีครับวันนี้พบกับผมไพโรจน์ประจวบนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ ท่านได้ชม เหรียญหลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลัก รุ่น 4 พ.ศ. 2490 แบบมีพ.ศ.นะครับ วันนี้ก็จะมีให้ท่านชม เหรียญเงิน 6 เหรียญด้วยกัน แล้วก็ เหรียญทองแดง 1 เหรียญนะครับ เหรียญทั้งหมดจะมีสภาพสวยสวยงามนะฮะสวยเดิม ผ่านการ ชนะเลิศแล้วก็ติดรางวัลนะครับส่วนใหญ่ก็จะติดรางวัลนะครับวันนี้ก็จะนำเหรียญสวยๆมาให้ท่านได้ชม นะครับ นะว่า เหรียญสวยๆหลวงพ่อเปี่ยมนั้น หายากแล้วก็ ท่าน หาชมที่อื่นได้ยากนะครับเพราะว่าจะมาให้ชมที่เดียว ทั้ง6เหรียญนั้น <laughs> นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ยากในสมัยนี้นะครับเพราะว่า เหรียญสวยๆนั้นสมัยนี้ ไม่เจอนะฮะ แบบมีพศนี่หายากนะหายากมากหายากกว่า ชนิด ไม่มีพศนะครับแล้วก็ เป็นเหรียญยอดนิยมแพงกว่านะแพงกว่าเหรียญ2490แบบไม่มีพศ นะครับ ก่อนรับชมนะครับขอให้ ท่าน ช่วย กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ เหรียญที่จะให้ชมวันนี้นะครับ ก็จะ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ นะมีเหรียญ หลวงพ่อเปี่ยม รุ่น 4 พ.ศ. 2490 มีพ.ศ. นี้ 6 เหรียญแล้วก็เหรียญทองแดง 1 เหรียญนะครับ ก็ ท่านก็จะได้ รับชมนะครับท่านจะได้รับชมว่า เหรียญสภาพสวยนั้น มีลักษณะยังไงนะครับเป็นเหรียญที่ไม่ได้ผ่านการใช้ นะครับ ครับวันนี้มาชม เหรียญ สุดยอดพระเกจิเมืองไทยนะครับเหรียญหลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลัก ปีพ.ศ. 2490 นะครับเนื้อเงิน นะครับอันนี้ ครับ6เหรียญครับ เป็นชนิด เนื้อเงินแบบมีพศนะครับ ซึ่งมีความหายากนะครับ ปัจจุบันนี้สภาพสวยๆแบบไม่ได้ใช้ นับว่ามีความหายากนะครับ อันนี้ซูมมาใกล้ๆนะครับ ซูมมาใกล้ๆนะครับ กว่าจะเก็บสะสมได้นะครับ หายากนะครับสภาพเดิมนะครับ ครับอันนี้ เป็นเหรียญทองแดงนะครับเมื่อกี้เนื้อเงินนะครับ6เหรียญทองแดง1นะครับ ครับนี่เหรียญเงินนะครับ เหรียญที่1นะครับเหรียญที่1นะชนิดมีพศนะครับ2490นะครับ นี่เหรียญที่2นะครับ เหรียญ2490แบบมีพศนะครับเนื้อเงิน นะครับเหรียญที่2นะครับ สภาพเดิมๆนะครับไม่ได้ใช้ นะครับ ครับเหรียญที่2ต่อไปเป็นเหรียญที่3นะครับ เหรียญ เนื้อเงินนะครับ เหรียญที่3นะครับ อันนี้ก็สภาพไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับ เหรียญพ่อเปี่ยมชนิดมีพศนะครับ2490อันนี้เหรียญที่4นะครับเนื้อเงินเหมือนกันนะครับเหรียญที่4ชนิด มีพศนะครับ2490นะครับ สภาพก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับ สภาพไม่ได้ใช้เหมือนกัน นะครับอันนี้ก็เหรียญหลวงพ่อเปี่ยมนะครับเนื้อเงินนะครับ เหรียญที่5นะครับเหรียญที่5สภาพไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ใช้ นะครับอันนี้เหรียญที่6นะครับ เหรียญที่6เนื้อเงินเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็สภาพสวยนะครับ สภาพสวยนะครับ อันนี้เหรียญทองแดงนะครับ เหรียญทองแดง หลวงพ่อเปี่ยม นะครับ2490แบบมีพศนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญที่7นะครับเหรียญที่7สภาพสวยงามนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเหรียญทองแดงนะครับ หลังเหรียญทองแดง2490นะครับ ครับ ปัจจุบันเนื้อทองแดงก็หายากนะครับเหรียญรุ่นนี้สร้างน้อยนะครับ สร้างน้อยนะครับ สร้างน้อยทั้ง เนื้อเงินเนื้อทองแดงนะครับ ก็ให้ชมนะครับเหรียญสวยๆนะครับเหรียญสวยๆนะครับอันนี้เนื้อเงินนะครับอันนี้เนื้อเงิน นะครับ อันนี้ก็เนื้อเงินนะครับ เนื้อเงิน นะครับ แบบมีพศนะครับ ครับ เหรียญต่อไปครับเหรียญต่อไป อันนี้ก็เนื้อเงินนะครับ ครับอันนี้เนื้อเงิน ครับอันนี้ก็เนื้อเงินนะครับ ครับเนื้อเงินนะครับ เหรียญพวกนี้ส่วนใหญ่ จะผ่าน ชนะเลิศนะครับการติดรางวัลมาเกือบทุกเหรียญนะครับ รางวัลที่1ที่2ที่3ที่4นะครับส่วนใหญ่ ก็บางเหรียญก็ ติดที่1นะครับส่งคนละครั้งนะครับก็ สลับกันติดที่1บ้างที่2บ้างที่3บ้าง นะครับ ครับเป็นเหรียญที่มีความสวยงามนะครับ ครับ ก็ เหรียญสวยๆนะครับเหรียญสวยๆนะครับ นี่หน้าทองแดงนะครับ
ส่วนใหญ่เหรียญ รุ่นพ.ศ. 2490 นี้นะครับให้ดูถ้าเหรียญไม่ได้ใช้ให้ดูความคม นะครับหรือ เส้นขนแมวนะครับหรือ เส้นรัศมีนะครับเป็นสำคัญ นะครับ ถ้าสวยจะจัดต้องมีนะครับแล้วก็ ดูในเรื่องของผิวเดิมนะครับผิวเดิมจะแห้ง นะครับจะมี ความแห้งแล้วก็ มีความเนียนตา นะส่วนขอบตัวตัด ก็ต้องดูนะครับเพราะว่า สมัยนี้อาจจะ ทำได้ใกล้เคียงนะครับดังนั้นท่านต้องดูให้รอบคอบทุกองค์ประกอบ นะครับ ท่านจะได้เหรียญที่ดี มีคุณภาพ ไปใช้ นะครับ สุดท้ายนี้ ขอบารมีหลวงพ่อเปี่ยมวัดกหลัก จงคุ้มครองให้ทุกท่าน จงมีความสุขความเจริญและโชคดีตลอดไป พบกับผมไพโรจน์ประจวบ ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ